คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเขาประหยัดมาทั้งชีวิต แต่เงินจะกินยังแทบไม่มี ทั้งที่คนเฒ่าคนแก่ก็สอนเรามาตลอดว่าให้ประหยัดอดออมนะ อย่าใช้จ่ายนะ ต้องเก็บเงินเอาไว้ อย่าไปใช้เงินเยอะ แต่ทำไมชีวิตในบั้นปลายของคนเหล่านั้นเนี่ยก็ยังลำบากอยู่เลย วันก่อนครับมีคนทักมาหาผมว่า เฮ้ยทำไมคนที่เขาประหยัดเนี่ยเขาถึงไม่รวย ทั้งที่เราถูกสอนให้ประหยัดอดออมกันตั้งแต่เด็ก ซึ่งสิ่งที่ผมตอบกลับไปก็คือ ถ้าการประหยัดมันทำให้รวยอะครับ ตอนนี้ทุกคนคงรวยกันหมดแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมสนับสนุนให้คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยจะพบว่าถึงแม้การประหยัดจะไม่ได้ทำให้รวย แต่คนรวยทุกคนเริ่มต้นจากการประหยัดครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการประหยัดเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะว่าการประหยัดเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเงินเก็บ ถ้าถามว่าทำไมต้องมีเงินเก็บ ก็เพราะว่าการที่คุณมีเงินเก็บเนี่ยมันจะทำให้คุณมีวิสัยทัศน์มากขึ้น มองได้ไกลขึ้นว่าเดือนหน้า ปีหน้าคุณจะทำอะไรบ้างเพื่อพัฒนาชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยความคิดของคุณจะอยู่แค่วันนี้จะกินอะไรดี พรุ่งนี้จะทำยังไงให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันอยู่รอดไปวันๆก็เท่านั้นนะคุณจะไม่สามารถที่จะคิดไกลไปจากนี้ได้เลย ดังนั้นครับ คุณต้องมีเงินเหลือก่อน คุณถึงจะรวยได้จำเอาไว้ครับ เริ่มเหลือเริ่มรวยคำถามคือแล้วทำไมคนประหยัดถึงไม่รวยคำตอบคือ เพราะว่าเขาใช้เงินไม่เป็นยังไงล่ะครับ และสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ใช้เงินไม่เป็นเนี่ย ก็เพราะว่าเราถูกสอนให้ประหยัดกันตั้งแต่เด็กครับ แต่ไม่เคยถูกสอนให้ใช้เงินเป็นเลยจริงไหมประหยัดเถอะเก็บหยอดกระปุกเอาไว้อย่าใช้จ่าย พอเราจะใช้จ่ายเงินเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยอะไรทำไมเป็นคนฟุ่มเฟือยจัง เฮ้ยทำไมเขาไม่สอนให้เราใช้เงินเป็นล่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะรวยนอกจากประหยัดแล้ว คุณต้องมีทักษะสามด้านครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องมีทักษะการหาเงินครับ เช่นพวกทักษะทางวิชาชีพต่างๆ ทักษะการขาย ทักษะการตลาด ทักษะการไลฟ์นะครับ เป็นต้น ยิ่งคุณมีทักษะในการหาเงินได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสรวยได้ง่ายขึ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยทักษะการหาเงินเป็นสิ่งที่คุณต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ไปตลอดชีวิตครับ เพราะว่าถ้าคุณอาศัยแค่ทักษะทางวิชาชีพที่คุณเรียนจบมาเนี่ยคือคุณเรียนจบอะไรมา คุณก็ทำงานอย่างนั้น คุณอาจจะทำเงินได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะว่าทักษะในมหาลัยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะช่วยหาเงินได้แค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณฝึกทักษะอื่นๆ เช่น ทักษะการขาย ทักษะการตลาด ทักษะด้านออนไลน์ ทักษะการไลฟ์ ทักษะการเจรจาเนี่ย คุณจะทำเงินได้อีกระดับเลยนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ย มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แต่ทำไมบางคนกลับหาเงินแสนเงินล้านได้ง่ายได้อย่างกับเสก คำตอบคือไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดีครับ แต่เป็นเพราะว่าเขามีทักษะในการหาเงินมากกว่าเท่านั้นเอง แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าคุณไม่มีทักษะอะไรเลยเนี่ย คุณก็จะไม่มีเงินเข้ามาตั้งแต่แรกครับ ซึ่งพอคุณไม่มีเงินเข้ามาเนี่ย หนทางความร่ำรวยของคุณ มันก็จบตั้งแต่ขั้นตอนนี้แล้วครับ ข้อสองคือทักษะการบริหารเงินครับ หาเงินได้มากไม่ได้หมายความว่าจะรวยนะครับ บางคนเนี่ยมีรายได้สูงแต่จัดการไม่เป็นสุดท้ายไม่มีเงินเหลือเก็บเป็นหนี้ท่วมหัวก็มีถมไป บางคนเนี่ยหาเงินได้น้อยครับ แต่บริหารเงินเป็นสุดท้ายรวยแบบงงๆก็มีให้เห็นมากมายครับ ดังนั้นหาเงินได้แล้วต้องบริหารจัดการให้เป็นด้วยครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเหนื่อยตักน้ำมาใส่โอ่งที่ก้นรั่ว ที่ต่อให้คุณตักไปตลอดชีวิต คุณก็ไม่มีน้ำเหลือเก็บไว้กินไว้ใช้เลย ต่อไปข้อสุดท้ายคือทักษะด้านการลงทุนครับ ถ้าคุณหาเงินได้บริหารเงินเป็น แต่ไม่มีทักษะการลงทุนเลยเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่มีไปทำอะไร จึงทำได้แค่เก็บออมไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็เพราะว่ามันไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ แต่ละปีเนี่ยเงินเฟ้อก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ข้าวของแพงขึ้นทุกวันครับ แต่คุณหาเงินได้เท่าเดิมอ่ะ ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยมากี่ปีแล้ว ผ่านมาไม่รู้กี่ปี เงินเดือนสตาร์ทก็เริ่มต้น หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือข้าวของแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น ต้นทุนทุกอย่างแพงขึ้น อาหารแพงขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าคุณหาเงินได้เท่าเดิมครับ แต่คุณสามารถใช้จ่ายได้น้อยลง ถ้าวันนี้คุณทำงานเนี่ย เงินที่คุณหาได้อาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งชาม แต่เวลาผ่านไปเนี่ย เงินนั้นอาจจะซื้อได้แค่มาม่าหนึ่งห่อก็ได้นะครับ เพราะเงินเนี่ยมันด้อยค่าลงทุกวันดังนั้นถ้าคุณไม่มีทักษะการลงทุนเลยเนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้แพ้ในสนามการเงินอยู่ดีครับ ซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถฝึกได้ทั่วไปครับ บางทักษะก็หาเรียนรู้ได้ฟรีในออนไลน์ครับ บางทักษะอาจจะต้องจ่ายเงินเรียนเพื่อให้ได้มันมา หรือบางทักษะเนี่ยคุณอาจจะถึงขั้นต้องเสียเงินกว่าจะได้บทเรียนนั้นมาครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยมันต้องเจ๊งบ้างอ่ะเพื่อให้ได้ทักษะเพื่อได้ประสบการณ์มานะครับดังนั้นครับนอกจากความประหยัดแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีทักษะอย่างน้อยสามข้อนี้ด้วยครับถึงจะสามารถรวยได้ แต่คำถามคือแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะมีสามทักษะนี้ได้ ซึ่งผมแนะนำให้คุณไปอ่านในหนังสือ The Richest Man in Babylon นะครับหรือว่าชื่อไทยก็คือเศรษฐีชี้ทางรวยครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ครับมันจะฝึกทักษะทั้งสามอย่างนี้ให้คุณแบบครบถ้วนเลย ที่สำคัญนอกเหนือจากสามทักษะนี้นะครับคุณจะได้เรียนรู้เจ็ดกฎในการสร้างความร่ำรวยที่เรียบง่ายแต่ใช้ได้จริงด้วยครับเพราะบอกเลยว่าคนที่เขาเคยยากจนมาก่อนแล้ววันนี้เนี่ยเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ที่ผมรู้จักทุกคนนะครับผมเห็นเขาล้วนแต่อ่านหนังสือเล่มนี้ทั้งนั้นนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยให้อ่านหนังสืออีกแล้วก็รู้แหละว่าการอ่านหนังสือมันดีแต่หนังสือการเงินก็ไม่ใช่ของที่อ่านกันง่ายๆนะแค่เห็นตัวอักษรเต็มหน้ากระดาษก็ปวดหัวจะตายแล้ว ซึ่งผมเข้าใจครับ เพราะว่าหนังสือการเงินทุกเล่มที่ผมอ่านเนี่ยล้วนต้องใช้พลังงานและก็ความอดทนในการอ่านทั้งสิ้นเลย แต่มันไม่ใช่กับหนังสือเล่มนี้ครับ เพราะนี่คือครั้งแรกครับที่มีคนเอาหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาแปลไทยในรูปแบบของการ์ตูนครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันอ่านง่ายอ่านสนุกโคตรๆเลย คืออ่านเพลินจนวางไม่ลงเลยครับเนี่ยถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการ์ตูนครับเนี่ยซึ่งเนื้อหาของมันเนี่ยก็จะเป็นแนวนิยายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนิยายเนี่ยอ่านสนุกอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยอ่านในเวอร์ชั่นเก่าอะครับ ซึ่งเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันมีแต่ตัวอักษรทั้งนั้นเลย คุณต้องนึกภาพเอาเองอะคุณต้องอ่านตัวหนังสือที่มันเต็มหน้ากระดาษ แต่อันนี้เนี่ยเป็นนิยายเป็นการ์ตูนให้คุณแบบอ่านแบบสนุกมากๆเลย ขนาดว่าผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้เพื่อนที่แบบไม่เคยอ่านหนังสือมาก่อนเลยนะครับ คือไม่เคยแตะหนังสือเลย ลองอ่านดู เชื่อไหมครับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยยังอ่านจบภายใน ห้า วันครับ คิดดูว่ามันสนุกขนาดไหน ซึ่งผมรับประกันเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะให้ความรู้ด้านการเงินกับคุณ ไม่เพียงแต่จะให้ทักษะในการหาเงินกับคุณแต่มันจะให้ความสนุกแบบหยุดไม่อยู่ด้วย ที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะเหมาะกับผู้ใหญ่อย่างคุณนะครับ แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยยังเหมาะสำหรับการเอาไปสอนลูกสอนหลานของคุณเรื่องเงินเช่นกัน เพื่อที่ลูกหลานของคุณจะได้ไม่โตมาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเงินเหมือนกับคนทั่วไป ดังนั้นครับ ใครอยากได้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ หนังสือเล่มนี้ราคา ห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าคุณสั่งซื้อเข้ามา สิบ คนแรก ผมให้สิทธิพิเศษไปเลยครับ ส่งฟรีแต่คนที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยผมต้องบอกว่าขอเก็บค่าส่งแบบปกตินะครับ แล้วบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปครับ และมันถูกพิมพ์ออกมาจำกัดมากๆ ใครสั่งช้าอาจจะต้องรอรอบพิมพ์ใหม่อีกนานเลยนะครับ ดังนั้นครับรีบกดลิงก์สั่งซื้อที่ description ได้เลยครับ เพื่อเป็นเจ้าของหนังสือการเงินที่อ่านสนุกที่สุดเล่มนี้ได้เลยครับแล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ